สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ นี่ น้าต่ายเนี่ยเป็นคนที่เล่านิทานไม่เป็น เล่านิทานไม่เก่ง ประติดประต่อเรื่องของนิทานไม่เป็นนะ ฟังได้อย่างเดียว แต่เมื่อคืนนี้ฝันแปลกอะ่ะ ฝันถึงเหตุการณ์วันที่ หมู่บ้านกกอกนี่เกิดเรื่องราวใหญ่โตมากมาย เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง ฝันว่า ในความฝันนะ คุยกันกับน้าเสริมว่า เขาให้จับ GPS แล้ว เนี่ย ยุ่งวุ่นวายกันจังเลย จะต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัวอีก เพราะว่าพรุ่งนี้น้าเสริมจะต้องไปเข้าเวร ที่สามแยก กว่าจะกลับมาก็ ค่ำมืด เราก็เลยคุยกันว่า ในความฝันน่ะ เราจะไปจับ GPS ก่อน หรือว่าเราจะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวก่อน ก็เลยคุยกัน น้าเสริมก็เลยบอกงั้นไปจับ GPS ก่อน เพราะว่าไปจับช่วงเช้าๆ อากาศจะได้ไม่ร้อน เพราะเดินทุกจุด แล้วพอสายๆเราค่อยไปเกี่ยวหญ้า แต่ไปทุกรอบ ก็เจ๋งก็นอนอยู่บนบ้าน เพราะลูกชายเป็นคนตื่นสาย ลูกชายเนี่ยเป็นคนตื่นสายมากนอน อย่างน้อยๆอย่างต่ำมา9 นาฬิกา ก็เจ๋งตื่น ไม่ว่าในความฝันหรือความจริงนะ เดี๋ยวนี้ก็ตื่นสายอยู่ แต่ในความฝันนะก็เจ๋งตื่นสาย วันนั้นน่ะ พ่อไปจับ GPS มา ก็ยังไม่ตื่น พอไปเกี่ยวหญ้ามา ตอนไปเกี่ยวหญ้าเนี่ย ในความฝันน่ะ ไปเจอผู้ใหญ่กับเมียที่ตรงที่จะไปเกี่ยวหญ้า ไปเจอลุงฤทธิ์กับเมีย เขาไปหาหน่อไม้ ไปเจอลุงลำไพ ที่เขาจะไปเข้าเวรสามแยก แล้วไปแวะ ตอนนั้น คุยกัน ไปแวะคุยกันอยู่ที่ บ้านผู้ใหญ่ที่ ตรงทุ่งนา ในความฝันน่ะ ก็เลยผู้ใหญ่ก็เลยบอกให้ลุงลำไพน่ะรีบไปเข้าเวรนะเนี่ยสายแล้วสายแล้ว แกบอกว่าเนี่ยแกดูนาฬิกาแกดูโทรศัพท์อ่ะ แกบอกลุงลำไพว่าสายแล้วนะรีบไป เดี๋ยวไม่ทันเซ็นชื่อ แกก็ไปเข้าเวรแล้วเราก็ไปเกี่ยวหญ้ากัน สองคน น้าเสริมกับน้าต่าย ในความฝันน่ะ แล้วก็ กลับมา ก็ยังเจอลุงฤทธิ์อยู่ ก็ยังเจออยู่ แต่เจอหรือไม่เจออันนี้จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกมันฝันน่ะมันความฝันมันเลอะเลือนนะ แล้วก็ เอาใส่ รถเข็นน่ะมัดใส่ท้าย มอเตอร์ไซค์มา พอมาวัวมันก็มัดอยู่เราจะผูกไว้ตรงต้นมะขาม หน้าบ้านยายรองอ่ะ มีวัวตอนนั้นมีวัวตัวเดียว เราก็มาแล้วก็ เอาหญ้าให้มันกิน พอตอนเอาหญ้าให้มันกินเนี่ย ลูกชายน่าจะตื่นแล้ว แล้วก็ลงไปเล่นกับพี่คนึง ลงไปเล่นกับพี่คนึงแล้วน้าต่ายก็เดินขึ้นมาบ้าน ลูกชายกับพ่อก็เอาหญ้า ใส่เอาเทออกให้วัว ใส่ รถเข็นน่ะเทไว้ใส่ในรถเข็นน่ะแล้วหญ้าที่เหลือก็เก็บใส่กระสอบไว้รอให้มันกินตอนเย็นหรือไม่ก็พรุ่งนี้ ลูกชายบอกว่าที่มันมาเล่าให้ฟังนะลูกชายบอกว่าเอ้ยเนี่ย น้องของไอ้เนี่ย ชมพู่เนี่ยหาย เขาไปเดินตามหากันอยู่เนี่ย อันนั้นเราก็ไม่ได้ใส่ใจคิดว่า เด็กน่าจะไปเล่นธรรมดาก็ไม่ได้ใส่ใจ แล้วน้าต่ายก็เดินขึ้นมาบ้านก่อน แล้วน้าเสริมก็เดินตามขึ้นมา ก๋วยเจ๋งก็คือไปเล่นเกมกับพี่คนึงเหมือนเดิม น่าจะ แป๊บเดียว น้าเสริมเพิ่งจะถึงบ้านกำลังถอดเสื้ออยู่ กำลังจะวาดแผนเพราะว่าอากาศมันร้อนมากกำลังจะวาดแผนที่เราไปจับ GPS มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วกำลังจะวาดใส่กระดาษ แล้วป้าแตนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา มาถามหาชมพู่เจอหรือยังหลานหายอ่ะ เขาไปตามหากันอยู่ รู้หรือยังว่าหลานหายเอาก็ไม่รู้แล้วหาดีหรือยัง ทั้งที่ป้าผมยังเปียกอยู่เลยนะน่าจะอาบน้ำเพิ่งเสร็จ แล้วก็เลยตามหา ก็เรียกหาตาม อุ่มตามตุ่มตามโอ่งตามทุกอย่างสัก ช่วยกันตามหาก่อนกับป้าเดี๋ยวก็มีรถตู้ขึ้นมา ป้าไม่คิดหรอกว่าจะมีรถตู้ขึ้นมา รถตู้ไม่ใช่รถตู้แบบปัจจุบันนะรถที่เขาขายตู้เสื้อผ้าขายนู่นขายนี่ ขึ้นมา ป้าก็ขยับมอเตอร์ไซค์หลีกให้เขา ก็ไม่ได้มีอะไร ก็หากันอยู่ แล้วก็โทรหาแม่เขา โทรหา แม่ของชมพู่เนี่ย โทรไป 10:08 หรือ 10:10 นี่แหละอันนี้ในความฝันมันก็จำไม่ค่อยได้ น้าต่ายก็เดินตามหาบ้านแอมบ้างบ้าน บนบ้านในอันดับแรกคือหาในตุ่มก่อน กลัวไปตกถังน้ำกลัวอะไร ในความฝันน่ะกลัวหลานหาย ในความกลัว ก็เดินไปบอกให้เด็กจำปาหาช่วยกันเขาก็แตกตื่นเขาก็ไปหาช่วยกัน น้าเสริมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปน้าต่ายก็ขี่ไปรอบนึง แล้วน้าเสริมก็ขี่ไปนู่นไปนี่หา ท้ายบ้านบ้านท้ายบ้าน ทุกคนก็เริ่มมาหาช่วยกันแล้วทีนี้ ป้าแตนก็บอกว่าเอองั้นหาไปก่อนนะ หาไปก่อนนะเดี๋ยวจะต้องไปส่งพระก่อนเพราะว่านัดไว้แล้ว กุ้มใจหายังไม่เจอแต่ แล้วก็ถามว่าพี่เขยเราเรียกลุงอะว่าพี่เขย พี่เขยไปไหนอะพี่เขยไปรับพระ ไปรับพระ เนี่ยเดี๋ยวมันมาแล้ว เดี๋ยวเราหาไปก่อนนะ ในความฝันน่ะฝันแบบนี้เลยอ่ะ ก็หากัน แล้วหากันหลายๆคนก็มี คนคิดออกมาว่าเนี่ย ไปถามหมอทรงสิ ไปเอาเทียนไปถามท่านดูว่า มีเขาอยู่ตรงไหนบ้างมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแถวบ้านมันจะมีความเชื่อแบบนี้เนาะ เราก็ไปกับ อดีตเมียผู้ใหญ่อ่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไป3 กิโลเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไป เอาเทียนไปด้วย ไปให้ท่านส่องดูว่า เห็นเด็กไหม ซ่อนตรงไหนอะไรยังไง ท่านก็บอกว่า หมอดูหมอทรงท่านก็บอกว่า ให้ไปหาดูอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่แถวนั้นแหละมันจะมีอะไรดำๆบังอยู่มองไม่เห็น แกมองไม่เห็นมันจะมีอะไรดำๆมองบังอยู่แกบอกว่าอยู่แถวนั้นแหละ งี้ก็กลับมาหา แต่ป้าไปรับพระแล้วนะไปส่งพระแล้ว เราก็หามาหาว่าอะไรดำๆหาหมดทุกที่ หาหมดทุกที่เลยก็ยังไม่เจอ ก็มีคนเสนอขึ้นมาอีก เสนอขึ้นมาอีกว่า ไปหา เทียนเล่มเดียวไหม ที่เต่างอย ที่เต่างอย เราก็ไปกัน3 คน น่าจะแบบ3 คนเอาเทียนไปแล้วก็ใส่ขันห้าแต่ตอนไป ไม่รู้ว่าในหมู่บ้านเนี่ยฝนตกหรือไฟดับอะไรยังไงไม่รู้เลย เพราะว่าขี่รถไป ตอนขี่รถไปอ่ะ ไปเจอเจ้าหน้าที่ที่สามแยก อยู่ตรงเต็นท์น่ะ สามแยกควนบุญน่ะ ก็ยังไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเด็กหายไง น้าเสริมก็เลยถือโอกาสแจ้งนะตรงนั้นแจ้งตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ ก็เลยบอกว่า แจ้งว่าเด็กหายให้ช่วยประสานหาให้หน่อย เขาก็บอกว่าครับครับครับ เนี่ยจะลงไปดูหมอดูหมอทรง เจ้าหน้าที่เขาก็รับแจ้งไว้นะตรงนั้นเราก็ลงไปเต่างอย ลงไปนี่ ฝนแบบพายุกระหน่ำเลยอาว่าง่าย พายุกระหน่ำ พายุกระหน่ำเลยทำไมถึงเรียกว่าพายุกระหน่ำ มันมีกิ่งไม้ ที่หักคว่ำถนนอยู่ในถนนน่ะ น้าเสริมมองไม่เห็น เพราะว่าฝนมันแบบ ฝนตกหนักมาก ขับรถคว่ำเลยกิ่งไม้นั่น เมียผู้ใหญ่ อดีตเมียผู้ใหญ่ ยังทักท้วงเลยว่าโห ฝนเนี่ย มัน พายุเยอะพายุแบบอย่างแรงเลย พอไปถึงในตัวเมืองเต่างอย เต็นท์เนี่ย ขาชี้ฟ้าเลย พายุถล่ม แล้วพอไปถึงเพราะว่าห่างจากตัวเต่างอยอ่ะตัวสามแยกเต่างอยไปไม่นานบ้านม่วง ในความฝันถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่บ้านม่วง หรือเปล่าไม่รู้อะในความฝันน่ะอาจจะเลอะเลือนไปบ้างนะ ก็ไปดู ท่านก็บอกว่าอยู่แถวนั้นแหละ เด็กไม่หายไปไหนเลยเด็กอยู่แถวนั้น แล้วก็กลับมาทั้งที่ฝนเนี่ยอยู่เต่างอยเนี่ยแบบ ลืมหูลืมตาไม่ได้เลย ขนาดเต็นท์ที่เขากางไว้อะยังขาชี้ฟ้าเลย แต่กลับมาบ้านกกอก กลับมาบ้านกกอกเนี่ย ไม่มีฝน ฝนไม่ตกเลย มันก็ เราก็คิดว่าปกติธรรมดา ในความฝันน่ะ ปกติธรรมดา เพราะว่าแต่ก่อนเต่างอยก็ตกบ้านเราก็ไม่ตกก็ไม่เห็นแปลก ก็มาตามหากันอีก แล้วก็เราก็หากันทั่วทั้งหมู่บ้านค่ะ เยอะอะ แต่ก็ยังไม่เจอ ก็มีคนคนหนึ่งเขาเสนอให้ มีพระอาจารย์ลายแกบอกอะ เราก็ไปหาว่าท่านน่ะแม่นนะ ก็ไปหาพระอาจารย์ลาย เราก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะ ไปหลายคนในรถน่ะ แต่ที่ใดๆคือพวกเรายังไม่ได้กินข้าวเลย ตั้งแต่ข้าวเที่ยงจนบ่ายแล้ว อยู่ในรถน่าจะมีเยอะอยู่นะมีป้าศักดิ์ด้วย อยู่ในรถ ป้าดอนด้วย แล้วก็มีใครอีกอ่ะโอ้จำไม่ได้ มันความฝันนะ ไปเนี่ยตอนไปหาพระอาจารย์ลายเนี่ย ฟ้าเนี่ยเป็นเส้นๆลงมาเลยมันเหมือนฝนจะตก จะโทรมาบอกก็ไม่ได้ จะโทรมาบอกว่า พระอาจารย์บอกว่าอยู่ตรงนั้นให้ไปหาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นก็กลัวฝนเนี่ยมันจะลงเม็ดแล้วมันจะเป็นเส้นๆแล้ว ฟ้ากลัว ยิ่งพระอาจารย์ยิ่งบอกว่าเนี่ยตรงเสาที่ พวกโยมนั่งเนี่ย ฟ้าผ่าลงมาแล้วครั้งหนึ่ง เราก็ยิ่งกลัว พระอาจารย์ก็คำนวณอะไรไม่รู้อ่ะ ก็ให้มาหา บอกว่าไม่หายหรอกไม่หายหรอก พวกเราก็กลับมานั่นเป็นเวลาบ่ายแล้ว พวกเราก็กลับมา เนี่ยพระอาจารย์บอกว่าให้หาตามนี้ตามนี้ตามนี้พวกเราก็ไปหา แล้วพวกเราก็หาไม่เจอ ก็มีคนเสนอขึ้นมาอีก ก็มีคนเสนอขึ้นมาอีกว่าให้ไปรับพระอาจารย์ขึ้นมาเลย น้าเสริมก็ บึงรถไปเลย ก็ไปรับพระอาจารย์มา ไปรับพระอาจารย์เพื่อที่จะให้พาไปหา แล้วก็ตื่น แล้วก็ตื่นนะ เพราะว่าเนี่ยมัน15 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะฝันใหม่อีกคลิปนะคะ